สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันของสายหุ้นนะคะ หรือว่าเล่นได้ทุกหวยเลยนะคะ เป็นเลขกำลังวันของทางช่องนะคะ จะเบิ้ลจะหามจะเรียงจะตองนะคะ บางทีก็ดูจากสูตรนี้ละค่ะ ว่ามันจะไปยังไงอะไรยังไงนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้เข้าทุกหวยนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ วันนี้ก็มาช้านิดนึงนะคะ โอ้ก็ไม่ช้าเท่าไหร่เนาะจบชุดนี้ก็จะชุดสรุปหวยลาวพัฒนาให้นะคะ ลงให้แอดลงช้านิดนึงนะคะ เจ้าแม่มานะคะ เจ้าแม่กลับบ้านเจ้าแม่ก็เลี้ยงหมูกระทะนะคะ หมูกระทะวันนี้ได้กินหมูกระทะเลยเฮ้ยหวยลาวขาดทุนเท่ากับกินหมูกระทะได้เฮ้ย <laughs> อ้าวไม่เป็นไรนะคะ สู้กันต่อไปนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดพินิจพิจารณาและวิเคราะห์กันดูเด้อแอดกับร้านและก็อาจารย์ทุกท่านที่มาลงแนวทางให้นะคะ ก็ทำให้เต็มที่แล้ว อยู่ที่ทุกคนจะชอบไม่ชอบนะคะ ใครที่ยังไม่เห็นสูตรไหนนะคะ เดี๋ยวแอดลงในชุดสรุปให้นะคะ คัดเอาเลือกเอาค่ะ ชอบตัวไหนนะคะ ไม่มีใครบังคับเราได้นะคะ นอกจากตัวเราเองค่ะ ทุกคนอยู่ที่เรานั่นแหละค่ะ เราก็มั่นใจในตัวของเราเองนะคะอย่าสิมาถามหาความมั่นใจกับของผู้อื่นนะคะ เพราะว่าทุกสูตรที่ทำลงไป เจ้าของสูตรเขาก็มั่นใจเต็มที่แล้วละค่ะ มั่นใจแล้วถึงลงไปนะคะ ไม่มั่นใจก็จะแจ้งนะคะ เราก็ตัดสินใจกันเอาเลยนะคะเอ้ยสูตรนี้เขาคักๆว่าสันไส้โลดค่ะ เต็มที่โลดค่ะอ้าวบ่ถือกันนอนวัดเท่านั้นมี2อย่างค่ะ แต่ก็ขอให้สูตรให้แนวทางที่ลงไปนะคะ เป็นแนวทางที่ดี แนวทางที่หมานแนวทางที่เฮงแนวทางที่ปังนะคะ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยนะคะ ขอให้หมานหมานเฮงเฮงปังปังทุกท่านเลยนะคะเอามาดูกันนะคะ ทุกคนลาวเช้าของเรานะคะ แอดเจาะเข้านะคะ29นะคะ เน้นๆนะคะ29เข้าไปที่29ตัวเน้นให้เนาะของสันติภาพเอ้ยของประชาชนนะคะ ประชาชนเอาที่เหลือก็ตามนั้นเลยนะคะ67นะคะ67ถือว่าเดินได้นะคะ67ถือว่าเดินได้ วงกลุ่มแนวบ่วงกลุ่มแนวแล้วแต่อารมณ์เด้อค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะ เมื่อคืนนี้รอดตายอย่างหวุดหวิดนะคะ มาดีด2นาที3นาทีสุดท้ายนะคะตี3 3นาทีหรือตี3 2นาทีนี่แหละค่ะมันมาดีดฟึบขึ้นมานะคะลุ้นทันพอดีนะคะ โอ้ที่แรกมันอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะแอดก็จำไม่ได้นะคะ แล้วมันก็มาดีด757นะคะ71นะคะ ก็เด้งกันไปนะคะ สายวิ่งนะคะ สายวิ่งนี่ได้3เด้งเลยนะคะ โอ้เด็ด2เด้งคือเก่าเขาบ่ไห้เนาะ ถึงจะเด้งบน 2 ตัวเขาก็ให้อันเดียวเนาะแอดก็ติ๊กของแอดไปแล้วค่ะว่ามันมีจักตูเนาะ757นะคะ71ก็ดีใจด้วยนะคะมานะคะเอาทบต้นทบดอกเด้งดึงดังดึงดัง3เด้งนะคะ7บน7ล่างเจาะเข้านะคะ71เอา71ตรงๆเลยตัวนี้ ผลหวยออกนะคะใช่ไหมคะ35771หรือ35717นะคะเอามันเข้าตรงๆเลยเนาะ อีหยังกระซังค่ะล่ะค่ะเอาดีใจด้วยนะคะท่านที่สอยดาวคืนนี้ก็ขอให้สอยดาวร่วงอีกนะคะขอให้มันมาอีกเนาะโอ้ในเลขชุดก็เข้าไปได้นี่57นะคะ57ดาวปกนะคะดาวปก แอดชอบเรียกดาวปกนะคะแอดเรียกดาวปกเรียกง่ายดีค่ะมันมีดาววีดาวนู่นดาวนี่อันนี้ก็เลยตั้งชื่อกันเป็นดาวปกนะคะส่วนมากที่เล่นเห็นบอลในแซดนั่นเขาก็เอิ้นกันดาวปกดาวปกเนาะแต่ FC บางท่านมันไม่มีเนาะบางท่านก็แบบนึกว่าในนั้นเขาเขียนว่าดาวปกเนาะเขาเขียนว่าดาวโจรค่ะทุกคน ปิดรับไวนะคะออกตี 3:05 นนะคะวันที่ น่าจะเป็นวันที่4นะคะถ้าแอดจำไม่ผิดวันที่4เดือน11นะคะถึงจะเปลี่ยนเวลาออกเป็นตี 4นะคะยังไม่เปลี่ยนเวลานะคะยังไม่เปลี่ยนเวลาออกนะคะถ้าหน้าหนาวทุกคนบอกว่าหน้าหนาวเขาจะเปลี่ยนเวลาออก น่าจะวันที่4นะคะถ้าแอดจำไม่ผิดเนาะใช่ไหมวันที่4เดือน11นะคะน่าจะเปลี่ยนเวลาออกเป็นตี 4นะคะอ้าวคืนนี้ขอให้สอยดาวร่วงอีกนะคะว้ายวิลิสมาราสแมนแตนนะคะเปิดอาทิตย์ได้ดีนะคะเปิดอาทิตย์ได้ดี อ้าวขอให้ดีๆอย่างนี้ต่อไป หวยแยว่าท่าดีที่เหลวด้วยค่ะเอาวันอังคารนะคะวันอังคาร3ตัว12กระดานนะคะ3ตัว12กระดานสูตรนี้แอดอาจจะไม่ได้ลงทุกวันนะคะถ้าวันไหนที่แอดไม่ได้ลงนะคะให้ทุกท่านนะคะเอาตัวเดิมนะคะเล่นได้เลยนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่มีแนวทางนะคะแต่ว่าแอดก็จะพยายามนะคะพยายามลงให้ตลอดนะคะสำหรับสูตรนี้เพราะว่าทุกคนก็ดูกันทุกวันนะคะสูตรนี้มันเป็นกำลังวันของทั้งช่องนะคะแอดจะทำขึ้นใหม่ทุกวันนะคะแต่อาจจะไม่ได้เข้าทุกหวยนะคะก็ลองพิจารณากันดูเด้อชอบจัดขัดผ่านนะคะ3ตัวของเรานะคะแตก12กระดานนะคะจะมีเลขชุดให้มีเลขเด่นให้มีตัวเจาะให้มีตารางให้ป้าเกิดอะไรขึ้นนะคะวันนี้มีตอง3ด้วยนะคะไม่ได้ลงสนามเลยค่ะมัวแต่วุ่นวายนะคะ วุ่นวายวันนี้ วุ่นวายมากที่บ้านค่ะ <laughs> วุ่นวายกันมากค่ะ อันนี้แอดก็มาอัดคลิปให้ก่อนนะคะอัดคลิปให้ กลัว FC ได้แนวทางช้านะคะแนวทางช้าโอ้ยหน้าหนาวแล้วค่ำไวเนาะทุกคน5 โมง 6 โมงค่ำแล้วนะคะเอาดูเป็นแนวทางกันไปค่ะชอบตัวไหนค่อยจัดนะคะชอบแนวทางไหนค่อยไปนะคะเน้นและย้ำนะคะทุกคนชอบแนวทางไหนค่อยไปนะคะแอดก็ไม่ได้แม่นอะไรมากมายนะคะแต่ว่าชอบทำแนวทางนะคะแล้วก็เอามาแบ่งปันทุกท่านนั่นแหละค่ะก็เอามาแบ่งปันทุกท่านชอบค่อยจัดนะคะขัดก็ผ่านเนาะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดเลยค่ะ ถูกใจค่อยไปนะคะ ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไรนะคะ ก็เอามาแบ่งปันกัน บางท่านไม่ถูกใจ เอ้า เราก็ดูอันที่เราถูกใจนะคะ หรือว่าเราก็คิดเอาเองค่ะ เราก็คิดเอาเองก็ได้นะคะ ถ้าแบบว่าไม่ถูกใจ โอ้ สูตรใดก็บ่แม่นบ่มัก หรือว่าเราเจอตัวที่ โอ้ ส้นกันกับแอดพอดี อ้าว เราก็จัดไปค่ะ นี่แหละค่ะทุกคน แต่ยังว่าแบ่งปัน แบ่งปันฟรีเนาะ ไม่เสียตังค์ไม่อะไรนะคะ ก็แล้วแต่ทุกคนเลยค่ะ พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ แอดก็ทำเต็มที่สุดความสามารถแล้วเช่นเดียวกันนะคะ 3 4 5 นะคะ เด่น 3 4 5 3 2 3 3 3 4 นะคะ 4 2 4 3 4 4 นะคะ 5 2 5 3 5 4 กันเบิ้ลหามเลยนะคะ จับได้เบิ้ลจับได้หามนะคะ ในตารางมี 3 5 1 4 2 0 นะคะ 3 4 5 3 4 4 3 3 5 3 3 4 2 4 5 2 4 4 2 3 5 2 3 4 นะคะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ดาวคืนนี้นะคะ ดาวโจนส์คืนนี้สูตรหลานให้ไปที่เด่น 4 5 ค่ะ 4 6 4 7 4 8 4 9 5 6 5 7 5 8 5 9 แล้วก็ 45 นะคะ อันนี้คือตัวเจาะของดาวนะคะ วิน 465 897 นะคะ 465897 นะคะ นี่เลยตามนี้เลยนะคะ แอดก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ โอ้ ขอบคุณค่าสมุดปากกานะคะ ค่าสมุดปากกาที่ FC โอนมาให้นะคะ ขอบคุณน้ำใจเด้อที่แบ่งปันแอดมานะคะ แอดก็นี่แหละค่ะ แบ่งปันตัวเลขไปนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังอย่างนี้กันทุกวันนะคะ เด่นนะคะ วันพุธวันที่ 30 นะคะ 5 6 7 ค่ะ 50 51 52 60 61 62 70 71 72 นะคะ 50 51 52 53 60 61 62 63 นะคะ 70 71 72 73 80 81 82 83 นะคะ 571 6902 นะคะ 5716902 ค่ะ 567 567 562 517 512 นะคะ 067 062 017 012 นะคะ อันนี้ก็สำหรับค่าสมุดปากกานะคะ ท่านที่อยากมอบน้ำใจให้แอดนะคะ ก็ตามนี้เลยเด้อ เอา ขอให้แตก 3 ตัวนะคะ ขอให้แตก 3 ตัวก็ขอบคุณนะคะ ที่แบ่งน้ำใจมานะคะ ขอให้ FC หมานๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ ร่ำรวยทุกวันเลยนะคะ แอดก็นี่แหละค่ะ ลองดูค่ะ ไม่ชอบตัวไหนก็ค่อยผ่านเนาะ ชอบก็ค่อยจัดค่ะ ดูเป็นแนวทางกันไปก่อนนะคะ พอแอดก็นี่แหละค่ะ ทำให้ดูค่ะ มันจะมีเลขชุด ค่อยๆ ศึกษาไปค่ะ ค่อยๆ ศึกษาไปค่ะทุกคน โอ้ย แต่ถ้าสายหุ้นนี่ สายหุ้นนี่ไม่ค่อยไอ้นี่นะคะ สายหุ้น 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัวนะคะ บางคน บางท่านเอาจริงๆ ได้ค่ะ พวกแอดนี่ สายหุ้นนี่เขาจะไม่ค่อยซีเรียสนะคะ รอเด้งเลยนะคะ สายหุ้นไปเบาๆ นะคะ แต่ว่าขอกินทุกรอบนะคะ ไปทุกงวด ไปหลายตัว แต่ว่าบวกงวดละ 10 บาท 20 บาท ว่าซั่น เอา เก็บวันละ 100 200 ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดี เน้นและย้ำเป็นเพียงแค่แนวทาง ช่องทางของแอด ไม่มีไลน์ ไม่มีกลุ่ม ไม่มีเพจ มีช่องทางนี้ช่องทางเดียว ไม่แปะลิงก์การพนันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ